สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ครับอยู่กับทีมงานโต้ง Power Sound นะครับผมวันนี้ก็
จ้าได้
ทีมงานพามาชมตู้กลางนะครับผมเป็นไลอาเล่นะครับ ชุดแขวน 4 จุดนะครับผม สเปค 1x1 นะครับตู้นี้นะครับเป็นตู้ ลูกค้าสั่งมานะครับ มารีวิวให้ชมนะครับผมว่า ราคาเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้จะเป็นสเปค
ไอ้ที่กูอายุตลอดเลยเนี่ย
หูจับเหล็กตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับผม
งงเห็นบอส
ครับ
เสียใจเลย
แขวนได้ตั้งได้ครับ ตัวนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าไปใช้งานนะครับ ก็ราคาตู้ใบนี้ครับจะอยู่ใบละ 2,200 นะครับผม ก็จะได้อุปกรณ์ครบอย่างนี้ครับลูกค้าไปถึงต่อสาย ต่อดอกลำโพงใช้งานได้เลยครับผม เพจหลังก็จะเป็น เพจหลังอย่างนี้นะครับ เป็นเล่นสองทางนะครับ ครับ ดูกันทุกมุมเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ สนใจสั่งผลิตนะครับได้ที่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับผมช่างโต้งสุรินทร์ครับก็ 0935 นะครับ 592847 นะครับผมนี่เป็นเบอร์ติดต่อช่างโต้งโดยตรงนะครับ
เจอนะ7 นาที
ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับผมหรือว่าทาง Facebook นะครับโต้ง Power Sound นะครับผมก็ สามารถแอดเข้าไปดูเนื้องานได้นะครับผม
เหลืออยู่40 วิ
สนใจก็สั่งได้นะครับตู้ใบนี้นะครับราคาไม่แพงครับผมตู้เปล่าใบละ 2,200 นะครับ อุปกรณ์ครบตะแกรงปั๊มโรงงานครับผม
ถ้าเริ่มข้างในกับประกอบตัวนี้